รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่จริงภาคสนามของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สถานที่ออกตรวจร้านค้าอำเภอช้างกลาง ตลาดนัดนาดี อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่ในวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน และหัวหน้าชุดปฏิบัติงานมีการมอบหมายการปฏิบัติงานแก่สมาชิก ซึ่งอยู่ภายใต้การแนะนำของวิทยากร ก่อนการปฏิบัติงานมีการรายงานตัว ให้แก่ท่านวิทยากรได้ทราบ และการลงปฏิบัติหน้าที่จริงภาคสนามครั้งนี้ พบกรณีศึกษาทั้งหมดจำนวน 3 กรณี โดยกรณีศึกษาที่ 1 พบนักเรียนนำอาวุธใส่รถ เก็บไว้ในรถมอเตอร์ไซค์ณร้านค้าอำเภอนาบอน และกรณีศึกษาที่ 2 พบนักเรียนเที่ยวเตร่ออกนอกสถานที่จำนวน 2 คน ซึ่งหัวหน้าชุดและท่านวิทยากร ได้แสดงบัตรและทำการพูดคุย กับนักเรียนและชี้แจงให้นักเรียนได้ทราบรวมถึงได้พูดคุยกับผู้ปกครอง และกรณีศึกษาที่ 3 พบนักเรียนหนีเรียน ณ ตลาดนัด นาดี อำเภอนาบอนจำนวน 1 คน และทำการพูดคุยชี้แจง ว่ากล่าวตักเตือน และแจ้งให้กับผู้ปกครองได้ทราบ หลังจากการปฏิบัติงานเสร็จสิ้น ก็ได้มีการประชุม และปรึกษากับวิทยากร ประจำกลุ่ม และรายงานผลในลำดับถัดไป ซึ่งการปฏิบัติงานครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านวิทยากร คณะท่านผู้บริหารทุกท่าน และสมาชิกทุกคน ที่ให้การร่วมมือ ในการปฏิบัติงาน สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณครับ